ครับวันนี้ก็พามาอัปเดต ทุเรียนนะครับ ก็เริ่มเป็นหางแย้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เริ่มร่วงแล้วอากาศสวิงนะครับ เมื่อสองสามวันนี้อากาศหนาวมากนะครับ ดูก็ หางแย้เริ่มไหม้แล้วครับ เริ่มขึ้นลูกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ สบายใจว่าเขาเริ่มร่วงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าอากาศสวิงนะครับอากาศหนาวนะครับ ลงสองสาม ครับสามช่อแล้วนะครับหางแย้นะครับ ก็งดให้น้ำนะครับก็ลดวันเว้นวันทีนี้ก็จะสลับเป็นสองวัน ลดหนึ่งวันเว้นสองวันดูนะครับ เห็นดูในคลิปว่าน้ำเยอะนะครับหางแย้เขาก็จะกลางนะครับ ก็ ลองศึกษาในกลุ่มทุเรียนนะครับ มาปรับใช้ดูนะครับก็วันนี้ไม่ให้น้ำจริงว่าจะลดวันนี้แหละครับ วันเว้นวันนะครับ ก็ปรับมาเป็นสองวันนะครับดูนะครับ ก็สั่นดูก็ไม่ร่วงนะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เมื่อวานนี้ สั่นหลุดนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นลูกเป็นสีเขียวแล้วนะครับ หางแย่เขาหางแย่ หางเริ่มไหม้แล้วครับหางแย้ของทุเรียนนะครับ ครับนี่ก็เริ่ม เริ่มไหม้แล้วนะครับ บางทีที่ร่วงอาจจะเป็นน้ำเยอะเกินไปหรือว่าผสมเกสรไม่สมบูรณ์นะครับ ครับ ก็รอรุ้นกันต่อไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ